สวัสดีครับ พ่อใหญ่ศักดิ์ ชาแนล มื้อนี้พาพี่น้องมา ได้ดังแล้วเด้พี่น้องมื้อนี้ เป็นคนดังแล้วมื้อนี้ ฟืนเข้าเตาเรียบร้อย ได้ดังฟืนดังไฟเข้า อันนี้ก็คือฮูไฟเนาะ จุดไฟเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นฟืน ฟืนไม้ยางง่ายางแหละพี่น้อง ไม้ยางไม้ยูคาแน่ ได้มาเข้าเนาะ กองไว้ตั้งแต่หน้าฝนพุ้นละ ตอนนี้ก็หน้าเกี่ยวข้าวแล้ว มันก็เริ่มแห้งแล้ว เป็นคนดังแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้ ดังเรียบร้อยแล้ว แล้วเบิ่งทางนี้ โอ้ เตาพังนะพี่น้อง <laughs> โอ้ ถืกควันไฟ ถืกอันนั้นว่าพังโยนลงมาเบิดเลย สิได้ติดขึ้นใหม่ซะแล้วบัดนี้ ยังได้ขึ้นไปพังโยนลงจั่งซั้น สิได้เอาแกบหรือว่าฟางแหละพี่น้องผสมกัน ผสมแล้วก็มาเปอะเปอะใส่เนาะ สิได้จับกันดี เออ ควันดีตัวละเนาะ เป็นตาติดอยู่ดอกมื้อนี้ คือสิได้ดังทีเดียวดอกเบิ่งทรงเนาะพี่น้อง เพราะว่าไม้แห้ง เป็นไม้แห้งไหม บ่แม่นไม้สด เออ ควันดีอยู่ ไป เฮ็ดแนวตรงเอาน้ำควันไฟพร้อมพี่น้อง เออ เฮาต่อท่อขึ้นจั่งซี้เนาะ ต่อท่อขึ้นแล้วแล้วก็เอาสังกะสีต่อเนาะ เอาสังกะสีหันหันหันพันพันเข้า ไปเพิ่นพี่น้องไปเบิ่ง ไปดูกันว่าน้ำควันไฟได้เยอะไหม รองรับไว้เมื่อคืนนี่พี่น้อง รองรับไว้ ได้ส่ำนี้แหละพี่น้อง หัวเชื้อมันเลย หัวเชื้อของน้ำควันไฟเนาะ หัวเชื้อน้ำควันไฟเฮาก็เอาไปฉีดฆ่าแมลง ไล่แมลง บ่ฆ่าบ่ตายดอกพี่น้อง ฉีดไล่ซื่อ ฉิว ฉิวกินฉุนเนาะ เฮาก็ผสมตามส่วนแล้วเนาะ พี่น้องก็สิฮู้ๆกันอยู่ น้ำ 20 ลิตร อันนี้ใส่ปักป๋องปลาหนึ่งไป พ่อใหญ่ศักดิ์เฮ็ดจั่งซั้นเนาะ ก็ได้ผลอยู่เด้พี่น้อง ฉีดผัก ฉีดบักเขือนี่ จั่งบักเขือสิพี่น้อง บ่มีแมลงมารบกวนเลยนี่ ดอกยังแจ๋ว จับหมากพร้อม หมากน้อยก็จับแล้วล่ะเนาะ มีหมากมีดอก ฉีดบักเขือ ฉีดผัก ฉีดได้หลายอย่างอยู่พี่น้อง น้ำควันไฟเฮามีประโยชน์เด้อ มีประโยชน์หลาย ไล่แมลง บ่ได้ใส่สารเคมีแล้วของพ่อใหญ่ศักดิ์ ใส่ตั้งแต่น้ำควันไฟนี่แหละเนาะ เผาถ่านยามใดก็ต้องเอาน้ำควันไฟแบบนี้แหละพี่น้องนี่ รองรับแบบนี้ เมื่อคืนเพิ่นก็หยดหลายอยู่ อันนี้ก็เริ่มหยดบ่ค่อยหลายปานใดเนาะ อยากหยดห่างๆแน่ละ ก็ได้หลายเติบอยู่ดอกพี่น้อง หัวเชื้อเพิ่น เดี๋ยวเฮาก็ยังผสมน้ำเอาเนาะ โอ้ ติดดีแล้ว ติดดีแล้ว โอ้ ควันกบนะ ต่อท่อขึ้นสูงๆ เนาะ บ่เป็นอันตรายดอกพี่น้อง บ่เป็นอันตราย บ่มีมลภาวะเป็นพิษดอก ไอ้แค่ไม้ยางซื่อๆ ควันก็บ่หลาย เฮาต่อท่อขึ้นสูงๆ บ่ได้รบกวนผู้ใดดอกพี่น้อง เพราะว่าอยู่ท่งอยู่ท่าเนาะ บ่ได้จุดในบ้านดอก จุดอยู่ท่งอยู่ท่านะ น้ำควนไฟก็ดีแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู มะเขือพ่อใหญ่ศักดิ์ จับหมากได้สิได้ไปเก็บไปกินกับป่นกับแจ่วอยู่ดอก นี่หน่วยสุกมะเขือพลอย มะเขือคืนพลอยไหมพี่น้อง คืนพลอย เก็บกินกับป่นกับแจ่วอยู่ เอา คลิปนี้ก็ส่ำนี้แล้วนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่ศักดิ์ แชนแนลนี่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ